เตรียมใจให้พร้อมเถอะเพราะเทศกาลช้อปปิ้ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จาก Xiaomi ในประเทศไทยกำลังจะระเบิดความฮือฮาอีกครั้งด้วยดีลลดราคาที่สุดมโหฬารลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมคูปองส่วนลดเพิ่มเติมอีกสูงสุด สี่พัน บาท และเซ็ตคอมโบสุดพิเศษ ในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้น คุณคงอดสงสัยไม่ได้ว่ามันน่าดึงดูดขนาดไหนแต่อย่าเพิ่งเพิ่ง มาเจาะลึกกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นโปรโมชั่นที่ทุกคนต้องตาม เริ่มจากเรื่องใหญ่เลยคือ Xiaomi ประเทศไทย จัดงานลดราคาแบบ Mega Sale ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงเทพ โดยมอบส่วนลดทุกชิ้นในร้านสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณยังสามารถใช้คูปองลดเพิ่มได้อีกสูงสุด สี่พัน บาท และที่สำคัญคือส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วยนี่คือโอกาสที่หายากสำหรับใครที่อยากอัปเกรดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือสมาร์ทโฟนใหม่ๆ โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปแต่เดี๋ยวก่อน นี่คือจุดที่หลายคนมักพลาด เพราะโปรโมชั่นนี้ไม่ได้ง่ายแบบซื้อได้ตลอดเวลาสินค้ามีจำนวนจำกัด และต้องตามเงื่อนไขพิเศษ ดังนั้นอย่ารอช้าเพราะอาจพลาดได้ และนี่คือส่วนที่ทำให้หลายคนตกใจและถกเถียงกันมากที่สุด เซ็ตคอมโบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่รวมมูลค่ากว่า หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาทแต่ขายในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนมันใช่ไหมที่ราคานี้ดูดีเกินไปจนน่าสงสัย บางคนอาจคิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ทำให้คนเร่งรีบซื้อ โดยไม่คิดเยอะหรือบางคนเห็นว่ามันเป็นโอกาสทองที่บริษัทยอมเสียสละเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่แน่นอนว่าเซตนี้ประกอบด้วยสินค้าชั้นนำอย่างเครื่องปรับอากาศ Xiaomi Mijia Air Conditioner Pro Eco EGAT ที่ประหยัดไฟระดับ ห้า ดาว สาม ดาว เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ มันคือเครื่องปรับอากาศที่ใช้ไฟน้อยมาก เหมาะสำหรับบ้านที่ต้องการประหยัดค่าไฟฟ้าในช่วงที่ค่าไฟสูง เครื่องซักผ้าสัมผัส Mijia Front Load Washer Dryer ขนาด สิบจุดห้า กิโลกรัม เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ เพราะซักได้เยอะและยังอบแห้งได้ในตัวไม่ต้องซื้อเครื่องอบแยกตู้เย็น Mijia Refrigerator Cross Door ความจุ ห้าร้อยสิบ ลิตร พื้นที่เยอะสามารถเก็บอาหารได้หลากหลาย และประตูเปิดสองฝั่งสะดวกในการหยิบจับ และทีวีอัจฉริยะ Xiaomi ที วี เอ สามสิบสอง สองพันยี่สิบหก หน้าจอคมชัดสำหรับดูซีรีส์หรือข่าวยังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ง่ายด้วยระบบ Android ที วี เซ็ตคอมโบนี้มีจำหน่ายผ่าน Shopee Live ใน Xiaomi Official Store ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและต้องชำระผ่าน SPayLater เท่านั้น โดยมีจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ชุด ในช่วงแคมเปญจะแสดงราคาเต็ม สามหมื่นเก้าร้อยสิบสอง บาท แต่เมื่อใช้คูปองพิเศษจากไลฟ์และชำระตามเงื่อนไขก็จะเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท หากไม่ใช้คูปองราคาจะไม่ลดลงขนาดนั้น และบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกคำสั่งซื้อหากไม่ตรงตามเงื่อนไขสินค้าเหล่านี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเท่านั้นไม่รวมบริการติดตั้งดังนั้นคุณอาจต้องหาช่างมาช่วยเอ องเช่นหากเป็นตู้เย็นหรือเครื่องปรับอากาศควรเช็คกับผู้ให้บริการใกล้บ้านเพื่อความปลอดภัยนี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นต่างเพราะบางคนบ่นว่าการจำกัดจำนวนทำให้ไม่เป็นธรรมสำหรับทุกคนในขณะที่คนอื่นๆเห็นว่าเป็นวิธีสร้างความเร่งด่วนและเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ นอกจากเซ็ตคอมโบแล้ว Xiaomi ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเช่นสินค้าราคาเดียว One Price เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ในหลากหลายผลิตภัณฑ์ เช่นอุปกรณ์เสริมสมาร์ทโฟน หรือเครื่องใช้เล็กๆ ที่ขายผ่าน Shopee และ Lazada ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังมีสมาร์ทโฟนราคาพิเศษ พร้อมของแถมฟรีมากมายในช่วง สิบถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่น ซื้อ Xiaomi สิบห้า ที เริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรี Redmi Watch ห้า Active สี Matte Silver และ Power Bank หนึ่ง ศูนย์ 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 เอ็ม เอ เอช มูลค่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เหมาะสำหรับคนรักออกกำลังกาย เพราะนาฬิกาสมาร์ทนี้ติดตามสุขภาพได้ดีและแบตเตอรี่สำรองช่วยชาร์จอุปกรณ์ได้ยาวนาน ซื้อ Xiaomi สิบห้า ที Pro เริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรี Xiaomi Smart Band เก้า และ Xiaomi Power Bank หนึ่ง ศูนย์ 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 เอ็ม เอ เอช ยี่สิบสอง ห้า ดับเบิลยู Lite มูลค่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท สมาร์ทแบนด์นี้ช่วยจับชีพจรและนอนหลับเพื่อให้คุณดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้น ซื้อ Redmi สิบห้า ห้า จี เริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับฟรี Redmi Buds หก Play มูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หูฟังไร้สายที่ดีสำหรับฟังเพลงขณะเดินทาง ซื้อ Redmi สิบห้า เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับฟรี Xiaomi Type C Phones มูลค่า หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า บาท หูฟังธรรมดาแต่เชื่อถือได้สำหรับการใช้งานประจำวัน ซื้อ Redmi สิบห้า ซี เริ่มต้น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับคูปองลดเพิ่มสูงสุด สามพัน บาท ช่วยให้ราคาแถมลดไปอีก ซื้อ Redmi เอ ห้า เริ่มต้น สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับคูปองลดเพิ่มสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีสำหรับมือใหม่ ที่อยากได้โทรศัพท์ราคาประหยัด ซื้อ Xiaomi สิบสี่ ที Pro เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรี Xiaomi OpenWear Stereo มูลค่า สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และคูปองลดเพิ่มสูงสุด สามพัน บาท หูฟังสเตอริโอเปิดโล่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเสียงชัดเจน ซื้อ Redmi Note สิบสี่ ห้า จี เริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับฟรี Redmi Buds ห้า มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หูฟังที่มีเสียงดีและแบตเตอรี่ทน Redmi สิบสาม รุ่น แปด จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคาพิเศษ สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท หน่วยความจำเยอะเหมาะสำหรับเล่นเกม หรือเก็บรูปเยอะๆ Redmi สิบสาม เอ็กซ์ รุ่น แปด จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคาพิเศษ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาถูกกว่าเล็กน้อยแต่ฟีเจอร์ครบถ้วน Redmi สิบสี่ ซี ราคาพิเศษ เริ่มต้น สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรศัพท์พื้นฐานสำหรับใช้งานทั่วไป Redmi เอ สาม รุ่น สี่ จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคาพิเศษ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาประหยัดสำหรับมือใหม่ ทั้งหมดนี้มีสิทธิ์จำกัดและสงวนสำหรับผู้สั่งซื้อก่อนเท่านั้นตามเงื่อนไขของบริษัท ซึ่งนี่อาจเป็นอีกจุดที่ทำให้เกิดการถกเถียง เพราะบางคนมองว่าการมีของแถมฟรีช่วยเพิ่มมูลค่าให้คุ้มค่ากว่าแต่คนอื่นๆ อาจสงสัยว่ามันเป็นแค่กลยุทธ์ดึงดูด หรือไม่และโอกาสเหล่านี้อาจไม่ยั่งยืน ถ้าบริษัทปรับราคาในอนาคตคุณคิดว่าประเทศไทย พร้อมสำหรับโปรโมชั่นแบบนี้หรือไม่ มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือแค่สร้างความเสี่ยงให้ผู้ซื้อที่ไม่ระวัง แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการลดราคาขอรัก ครั้งนี้